สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราคือหน่วยงานที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เราทำหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะนำเทคนิคการเกษตรที่ทันสมัย ช่วยแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เกษตรกรเผชิญ
1,000 ลิตร นะเราความหมายนี้ลือเข้าใจเดียว
บริการของเราครอบคลุมทุกด้าน ตั้งแต่การวิเคราะห์ดินและน้ำ โรคพืช การให้คำปรึกษาเรื่องการใช้ปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืช การจัดหาเมล็ดพันธุ์คุณภาพ การส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์และการตลาด เรามีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับสำนักงานเกษตรอำเภอดอนสักจำนวน 4,687 ครัวเรือน มีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหลักจำนวน 1 ศูนย์ และมีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่ายจำนวน 15 ศูนย์ มีกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมด 7 แปลงใหญ่ แบ่งเป็น แปลงใหญ่ยางพาราจำนวน 3 แปลง แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน แปลงใหญ่ทุเรียน แปลงใหญ่ส้มโอ และแปลงใหญ่พึ่งโพงอย่างละ 1 แปลง นอกจากนี้เรายังมีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน อย่างละ 1 ศูนย์ มีวิสาหกิจชุมชนจำนวน 38 วิสาหกิจ มีกลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 6 โรงเรียน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน 7 กลุ่ม และกลุ่มส่งเสริมอาชีพจำนวน 5 กลุ่ม สำนักงานเกษตรอำเภอมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการและดูแลเกษตรกรทุกท่านดังนี้ 1 นางสุมนรัตน์ นาคมณี เกษตรอำเภอดอนสัก 2 นายเดชา เกิดแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลปากแพรก 3 นายคมกิจ พวงเดช นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลชนคาม 4 นายวีรยุทธ์ บรรดาศักดิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลดอนสัก 5 นางสาวมลิมาศ แสงแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลชายคาม 6 นางสาวสุภาวรรณ แท่นพรหม เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน และ 7 นางสาวชุติมา จันทร์ส่งแก้ว เจ้าพนักงานธุรการ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ที่ 077371075 หรือ Facebook สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี